สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ เรามาเรียนนอกสถานที่อยู่ที่ อู่ปอเจริญยนต์ บ้านยอดดอนชีอำเภอพิบูลมังสาหาร นะครับ ได้ เกียรติจากวิทยากร อู่ปอเจริญยนต์เฮียปอ เป็นพี่ชายของคุณครูเองนี่แหละ นะครับวันนี้เราก็จะมาเรียนกัน ในรายวิชา งานเครื่องล่างรถยนต์นะครับ นักเรียนพร้อมแล้วเรา เข้าไปดูภายในอู่กันเลยนะครับ
ไม่ว่าเธอนั้นมีใคร แม้จะอย่างไร เพียงอยากบอกให้รู้ว่าใจ ฉันอยู่กับเธอ แม้จะห่างกันแสนไกลเพียงไหน ใจ ฉัน
แต่งตัวเหมือนลูกน้องแต่ว่านี่เท่าแก่ใหญ่นี่ครับเฮียปอ เจ้าของอู่ปอเจริญยนต์ นี่ครับพี่ชายผมครูเองนะนี่นะแต่งตัว เหมือนลูกน้องแต่ว่าเป็นเท่าแก่วันนี้มาดูงานเครื่องรางรถยนต์ นะครับคือ นะ
ผู้สันติมาข่อยมันสิยาก
ครับ มาดูงานเครื่องรางรถยนต์นะครับไล่มา
นี่แล้วเนาะถามเนาะ
นะครับ
พูดงานได้ไรเขา
ระบบรองรับน้ำหนักล้อหน้า นะครับ
มันก็บ่หวีไม่อะไรที่ผมต้องฟัง
ปีกนกล่าง นะครับดูนะครับปีกนกล่างปีกนกบน งาน ซ่อมบำรุงวันนี้คือ เพลากลางหมอเฮีย
เปลี่ยนลูกหมากขั้นชาขั้นสูงเปลี่ยนกากบาทพวงมาลัย
กากบาทพวกอะไรเอา
ลูกหมาก ลูกปืนกากบาทเข้ากลาง นี่มาเบิ่งให้มา
ดูนะ นี่ที่ยืนอยู่ตรงนี้นี่ นักเรียนฝึกงานเนาะจากวิไลเทคนิคพิบูล ข้างบ้านนี้เองมาดูนะครับดูต่อ นะครับ งานก็จะเยอะหน่อย
ไอ้ไฟอยู่ด้วยให้ มีวุฒิอะไรเลย ตอนนี้เช็คระบบวิ่งไม่ออกนี่สร้างไงเว้ยเช็คระบบวิ่งไม่ออกหาสร้างไงนี่
ช่างโจ้
เช็คระบบวิ่งไม่ออก
วิ่งไม่ออก นะ ได้ยัง
เปลี่ยนเซ็นเซอร์บอกว่าเช็คเส้นของเซ็นเซอร์ข้างนี้น้ำรั่ว ข้างนี้น้ำรั่ว น้ำรั่วข้าง ออยคูลเลอร์
เดี๋ยวมาเจาะวันนี้มาเจาะเรื่อง งาน เครื่องล่าง รถยนต์
นี่ฮะ
เอางานเครื่องล่างกับงานส่งกำลังเอากากบาท พวกเครื่องเอาไว้สักก่อน
พวงมาลัย กากบาทพวงมาลัย
นะครับวิธีการเปลี่ยน สาเหตุที่เปลี่ยนเพราะ ลูกปืน
ขาดลูกปืนแตก
ลูกปืนในแตก
แล้วก็เปลี่ยนลูกหมาก
เวลาเลี้ยวแล้วมีเสียงดังใช่ไหมครับอาการของมัน
ยาอย่างเสียงดังตัวนี้ย่ามเดียวแล้วมันขาด
มีเสียงดัง เหมือนรอยจะหลุด ใช้ภาษาทางการเฮียปอ
ตัวนี้เวลาหักเวลา
ดูไปต่อ